สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้ทุกคนเราก็อยู่กันในวันคริสต์มาสนั่นเองค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเป็นกวางเรนเดียร์ตัวน้อยๆนะคะ วันนี้จะพาคุณลุง เอ้ยไม่ใช่คุณลุง รุ่นพี่ที่เป็นซานตาคลอสข้างหลังเนี่ยไปแจกของขวัญกันนะทุกคน มาเอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาแจกของขวัญกับคนในเมืองกันนะ มารุ่นพี่ขึ้นรถนี้เลย รถนี้เป็นรถแห่งแบบว่าเป็นรถโชคลาภนะที่จะพาเราแจกของขวัญเป็นไง ปล่อยของขวัญมาได้ด้วยนะ แต่ว่าการปล่อยของขวัญแต่ละทีเนี่ยมันก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เห็นรถชัดๆ นี่รถคือโคตรเท่โคตรอลังโคตรแบบโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเกิดอะไรกับรถ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะขับไปอย่างนี้เลย ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ คือไวมาก ไวเหมือนโกหกเลยนะ <laughs> ไม่ใช่หรอกปรับเวลามานะ จะได้ดูสมจริงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแจกกันอะ มืดละ <laughs> โคตรไวอะ มืดโคตรไว โคตรเร็ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาแจกของขวัญกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้ขอ โอ๊ย โอ๊ย ตอนนี้คุณ <laughs> เกิดเหตุรถม้าของเรานะคะ เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ โอ้โห มันติดอะ มันติด มันออกไม่ได้ <laughs> เจ้าของตึกนี่กำหมัดแล้วนะ จะมาแจกของขวัญหรืออะไรนะอะ โอเค ออกได้ละ ก็อย่าบูลลี่การขับรถม้าของเรานะคะ คือขับรถปกติว่ายากแล้วมาขับรถนี้ โอ้โห เบรกไม่อยู่ ชนไปเต็มๆ <laughs> ทุกคนคือช่วยด้วย ช่วยด้วยทุกคน ช่วยด้วย โอเค ตอนนี้ก็ขับมา <laughs> เดี๋ยวเราหาทางดีกว่านะทุกคน ยังไม่เจอสักคนเลยตอนนี้ รถม้าจะพังอยู่แล้วนะ ยังไม่เจอคนที่จะให้ของขวัญเลย โอเค ขับไปเรื่อยๆ โอ้โห จะไปเฉี่ยวชนบ้านชาวบ้านเขา โอเค เจอละ เจอสถานีตำรวจกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราหาที่ลงจอดก่อนนะ อันนี้หิมะตกด้วยนะ เพื่อความสมจริงไง เพื่อความสมจริงก็หิมะตกไปเลยจบๆนะคะ โอเค ตอนนี้กวางเรนเดียร์ลงมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็วาร์ปไปที่ซานตาคลอสรุ่นพี่ของเรา มาเดี๋ยวฉันแจกของขวัญนะ เอาไปเลยคุณตำรวจคนแรกนะ เอาไปครับช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนู้นนะ ขออนุญาตบินนะ มีพลังวิเศษบินได้นะ ผู้หญิงคนนี้ นี่หยุดก่อนสิครับพี่ เอาช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตไม่เอาอีก โอเค คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่เอาช็อกโกแลตเรา งั้นเดี๋ยวเราค่อยเอาของขวัญไปไว้หน้าบ้านเขานะทุกคน เราไปกันก่อนดีกว่านะ ไปหาบ้านที่ ไปหาคนที่เขาต้องการของขวัญจริง นี่ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอาให้คุณตำรวจด้วยนะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนี่ครับ เอาไปเลยช็อกโกแลตหัวใจนะ น่ารักตะมุตะมีมาก กินด้วย <laughs> โอเค ตอนนี้พร้อมแล้วกวางเรนเดียร์ เราไปกันต่อเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไปเจอคุณผู้หญิงเสื้อชมพู คุณผู้หญิงครับ เอาของขวัญมาให้ครับ หยุดก่อน ผมเอาของขวัญมาให้ครับคุณผู้หญิงนี่เลย วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนี่นะครับ อุ้ยตายจริงของขวัญน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห กล่องเบ้อเร่อเลย ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ บ๊ายบายครับ โอเค ตอนนี้ก็ให้ของขวัญไปแล้วนะ อ้าว วิ่งไปแล้ว ตอนนี้มันภาพมันจะกระตุกนะทุกคน เนื่องจากว่าเราเปิดหิมะนะ หิมะตกมันก็เลยแหลกๆ อ้าว ควางเรนเดียร์พร้อมหรือยัง มาจ้า เราจะมารับใช้รุ่นพี่ซานตาคลอสของเรากันนะ ขึ้นมาเลย มาทุกคน เดี๋ยวเราไปแจกของขวัญกันอีกนะ เอ้ย จะแจกหมดไหมเนี่ยวันนี้ ประชากรเมืองซากุระก็เยอะเหลือเกิน จะชนอีกแล้ว จะชนอีกแล้ว โอ้โห เฉียดฉิว เอ้า นั่นไง มีคนเข้าไปในบ้านแล้ว โอ้โห หายไปในบ้านแล้ว สงสัยเราต้องเอาของขวัญวางไว้หน้าบ้านแล้วนะทุกคน มา ฉันจะรับหน้าที่นี้เอง ให้รุ่นพี่รอในรถม้าไป เดี๋ยวเราจะเอาของขวัญไปวางไว้ข้างหน้านะ มาทุกคน นี่ของขวัญ นี่ค่ะ วางไว้เลยนะ เผื่อเจ้าของบ้านออกมาจะได้เจอนะ แล้วเราก็ไปกันต่อนะ สงสัยวันนี้จะไม่จบนะ งั้นเราก็พ่นพลังของขวัญไปดีไหมทุกคน เหมือนจะแจกไม่หมดนะ เพราะหลายบ้านเหลือเกินเนี่ย เห็นปะ เออ สงสัยเราต้องพ่นพลังของขวัญไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ขอแจกร้านซูชิก่อน นี่ร้านซูชิเหมือนยังจะเปิดอยู่นะเนี่ย โอ้โห อากาศหนาวขนาดนี้ยังเปิดอีก แล้วจอดอะไรนะ <laughs> จอดรถยังไงแปลกๆ โอเค ลงมาได้แล้ว มาเดี๋ยวเรามาแจกของขวัญกัน รุ่นพี่ไม่ลงมาเหรอคะ ซานตาคลอส ให้ฉันแจกแล้วเป็นควางเรนเดียร์ อุ้ยมืดแล้ว มืดแล้วทุกคน โอเค อากาศเริ่มมืดแล้วนะ แล้วก็เย็นด้วยนะทุกคน อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้บรรยากาศคือมืดมาก มา เราเอาของขวัญมาแจก คุณลุงร้านซูชิดีกว่านะทุกคน มาครับคุณลุง ผมเอาของขวัญมาให้ครับคุณลุง นี่คุณลุงมองผมหน่อยครับ สนใจหน่อย นี่เลย ผมเอาของขวัญมาให้ นี่ครับ ของขวัญวันคริสต์มาส วันนี้เป็นวันคริสต์มาส นี่เลยนะครับคุณลุง นี่ขอให้มีความสุขนะครับ โอ้ย ขอบใจมากนะ ใจดีจังเลย ซานตาคลอสเนี่ย โอ้โห ยังหนุ่มอยู่เลย ซานตาคลอส ผมติดหนวดปลอมนะครับคุณลุง <laughs> คุณลุงครับ ผมติดหนวดปลอมครับ โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> ไปกันต่อดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เหมือนกับว่า <laughs> บรรยากาศก็หนาวมากเลยนะเนี่ย โอ้โห หนาว หนาวจริง ไป ควางเรนเดียร์ นำทางสิ มาจ้า รุ่นพี่ตามมาเลย เราจะไปกันต่อนะ เดี๋ยวเราจะพ่นพลัง เขาเรียกว่าอะไรนะ พลังเนี่ย อันเนี้ย กล่องของขวัญอันเนี้ยออกมานะ นี่ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่พ่นออกมาให้หมดเลยนะ เป็นไงล่ะ อือหือ ปล่อยของขวัญออกมา ไม่รู้โดนหัวใครหรือเปล่า มาทุกคนเราก็จะแจกของขวัญไปนะ ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลนี่ แจกไปเลย ไม่รู้ไปโดนหัวคนไข้คนใดหรือเปล่านะ มาจ้าทุกคนก็แจกไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้โห ไม่มืดไม่ค่ำเราก็ยังจะแจกไปเรื่อยๆนะ จะเช้าเราแจกยันเช้าเลยไหมทุกคน ถ้าไม่ขี้เกียจก่อนนะ ตอนนี้ซานตาคลอสกับควางเรนเดียร์เริ่มเมื่อยแล้วนะ แจกไม่หมดสักทีอะตรงนี้อีก ตรงนี้บ้านทาวน์เฮาส์บ้านทาวน์โฮมมาแจกไปด้วยนะ เหมือนจะมีคนอยู่ในบ้านนะ ถ้าใครโชคดีก็ระเบิดตกใส่หลังคาบ้านไปนะทุกคน โอเค เราเหมือนจะเจอร้านดอกไม้ตรงนี้นะ โอ้โห ร้านนี้เนี่ยน่าจะมีคนอยู่ใช่ไหมอะ เดี๋ยวจอด โอ้โห <laughs> ทุกคนคือขอโทษจริงๆนะ เจ้าของร้านถ้าเห็นนะ ขอโทษจริงๆ จะเอาของขวัญมาแจก โอ้โห จะทำร้านเขาพัง <laughs> โอเค เดี๋ยว ซานตาคลอสไม่ลงมาอีกละ อ่ะ วาร์ปไปก่อน มาแล้ว ซานตาคลอส มาแล้วจ้า ฉันเอาของขวัญมาแจกนะ นี่ พี่หัวชมพูครับ เอาของมาแจกครับ พี่ครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ผมเอาของขวัญมาแจกครับ ซานตาคลอสผู้ใจดีนะ อุ๊ย จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห กล่องใหญ่มากเลย ไม่รู้จะมีอะไรอยู่ในนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ เอามาแค่กล่องอย่างนั้น สร้างภาพเฉยๆครับ <laughs> โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า อ้าว ควานเรนเดียร์มาสิ โอเค ทุกคน เราจะมาแจกต่อไปเลยนะ เดี๋ยวขึ้นรถอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ รถม้า เอ้ย ไม่ใช่ รถอะไรนะ รถแจกของขวัญ <laughs> นึกไม่ออกนะทุกคน ก็แจกไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้เรียวมากเลยนะทุกคน พูดอะไรก็พูดไป พูดไปเรื่อยมากเลยตอนนี้ โอเค ตอนนี้ <laughs> ไม่มีคนเลย ตอนนี้ไม่มีคนเลย ใครจะโดนระเบิด ไป เอาระเบิดไป เอาของขวัญไปแจกตรงฟาร์มไหม <laughs> อุ๊ย มืดแล้ว โอเค มืดแล้วทุกคน เราพอแค่นี้เถอะ รถจะพังแล้ว ตอนนี้คือไม่โทรศัพท์จะพังแล้ว แหลกไม่ไหวแล้วเนี่ย โอเคทุกคน ตอนนี้ <laughs> กลับมาสว่างแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เพิ่งปรับเวลานะทุกคน โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lodi Sakura นะ ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาส ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย นี่ แจกของขวัญไปเรื่อยๆเลยนะ เป็นไง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อะไรปิวไปนู่นแล้วนะ โอเค ปล่อยมันเถอะทุกคน